อำเภอบางสะพานเป็นอำเภอหนึ่งทางด้านทิศใต้ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยการเดินทางจะใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางระหว่างจังหวัด และมีถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3169 เชื่อมต่อกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 เพื่อเข้าสู่พื้นที่อำเภอบางสะพาน ปัจจุบันปริมาณการเดินทางในพื้นที่อำเภอบางสะพาน มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นจากการพัฒนาพื้นที่และการขนส่งสินค้า ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน บริเวณตัวเมืองอำเภอบางสะพาน กรมทางหลวงชนบทจึงมีแผนพัฒนาศักยภาพในด้านโลจิสติกส์เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัด และแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 3169 และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 อีกทั้งเป็นการพัฒนาศักยภาพในการขนส่ง สนับสนุนเส้นทางรถไฟรางคู่ทำให้เกิดการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ รองรับการขยายตัวของชุมชนเมือง และพัฒนาศักยภาพในพื้นที่รอบที่ตั้งโครงการ สำนักสำรวจและออกแบบ กรมทางหลวงชนบท จึงได้ว่าจ้างที่ปรึกษาดำเนินการสำรวจออกแบบ เพื่อแก้ปัญหาการจราจร บริเวณเมืองบางสะพานตอนล่าง แยกทล3169 แยกปข4045 ถึงแยกทล4บริเวณกิโลเมตรที่ 386+0 อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยแนวสายทางของโครงการเบื้องต้นได้กำหนดเป็นแนวสายทางใหม่ มีจุดเริ่มต้นของโครงการที่บริเวณจุดตัดทางแยก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3169 และทางหลวงชนบท ปข 4045 โดยแนวเส้นทางจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านพื้นที่บ้านล่าง บ้านฝ่ายท่า ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและบ่อกุ้ง และตัดกับทางรถไฟสายใต้บริเวณช่วงกิโลเมตรที่ 6+100 จากนั้นแนวสายทางจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านพื้นที่บ้านม้าร้อง โดยบริเวณช่วงกิโลเมตรที่ 10+200 จะมีแนวเส้นทางเชื่อมไปยังทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 3169 บริเวณกิโลเมตรที่ 6+300 โดยผ่านพื้นที่บ้านทุ่งมะพร้าว บ้านดอนทอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม จากนั้นแนวสายทางจะมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านพื้นที่บ้านห้วยแก้ว บ้านทุ่งขี้ตาย บ้านวังยาว แล้วไปสิ้นสุดโครงการ เชื่อมกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 บริเวณกิโลเมตรที่ 386+660 มีระยะทางรวมประมาณ 18 กิโลเมตร ลักษณะของถนนโครงการ เบื้องต้นออกแบบเป็นถนนแอสฟัลติกคอนกรีตขนาด 4 ช่องจราจรพร้อมไหล่ทาง แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบ barrier พร้อมระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง และอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย กรมทางหลวงชนบทมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ เพื่อให้การพัฒนาโครงการได้เดินหน้าสู่ความสำเร็จ พร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง เพื่อให้การพัฒนามีความยั่งยืน และส่งเสริมให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน และประเทศชาติต่อไป